เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลในเรื่องของการทำท่าบริหารง่ายๆเพื่อป้องกันนิ้วล็อกนะครับเป็นข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับวันนี้เขาได้จัดทำเอกสารความรู้เผยแพร่ให้กับประชาชนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับท่าที่หนึ่งเหยียดมือตรงท่าที่สองทำมือคล้ายตะขอท่าที่สามกำมือท่าที่สี่กำมือแบบเหยียดปลายนิ้ว ท่าที่ห้างอโคนนิ้วแต่เหยียดปลายนิ้ว แต่ละท่าให้ทำค้างไว้ห้าวินาทีนะครับอาจจะนับ หนึ่งถึงห้า ทำสิบครั้งเท่ากับหนึ่งเซตนะครับแนะนำให้ทำสามเซตต่อวันเช้ากลางวันและเย็นหมายเหตุตรงนี้นิดนึงนะครับในการบริหารท่าเหล่านี้นะครับเป็นการบริหารเพื่อป้องกันการเป็นนิ้วล็อกนะครับแต่ว่าคนที่เป็นแล้วเนี่ยไม่ควรทำนะครับทำเฉพาะผู้ที่ยังไม่ได้เป็นนะครับบริหารเพื่อเป็นการป้องกันนั่นเองนะครับครับสำหรับตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะติดตามเรียนรู้กับเราในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับท่านสามารถเรียนรู้กับเราได้ทางช่องสนุกเรียนรู้เพียงแต่ท่านกดติดตามนะครับเท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ